อันนี้ก็มาแอวเล่นที่นี่เด้อ โรบินสันนะ โรบินสันสระบุรีเนาะ มาขายหลายวันแล้วเด้อ อันนี้ไดฟุกุ ซิมดแล้ว ร้านกินกันจังไดฟุกุพะนะ ไปมาอุดหนุนได้เด้ออยู่ที่นี่แหละ ขายถึงวันไหนก่อน ฮะ27 27 มิถุนาก็ไปแล้วเด้อ อันนี้ก็แม่ค้านะคนสวยนะถ่ายหลังร้านเขา ขอเขาถ่ายนะ เพื่อนๆมาแถวนี้ก็มาอุดหนุนได้เด้อ ถ่ายเล่นไปงั้นแหละ <laughs> ขออนุญาตเขาแล้ว <laughs> มาซื้อหลายๆเด้อมาถึงวันที่27 มิถุนายนนี่แหละมีขายแล้วที่โรบินสันสระบุรีพะนะอันนี้ก็3 ลูก 100พะนะเป็นอังโกะสตรอเบอรี่นะ เดี๋ยวแม่ค้าปั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วย อาหารญี่ปุ่นพะนะ อันนี้ก็มันม่วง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  นะขนม ไดฟุกุ แต่โทรศัพท์ใหม่ได้ถ่ายดีด้วย
ไอโฟนเลยนะ
นะ <laughs> แต่มันห้อนเด้ อันนี้ก็รสใบเตย มาอุดหนุนได้เด้ออยู่นี่แหละโรบินสันถึงวันที่27แล้วนะ ของดีของแซ่บ ขนมไดฟุกุ คนละครึ่งเราชนะได้หมดพะนะ ร้อนกินกันจังไดฟุกุ อันนี้ก็จะเป็นลูกละ15 บาท7 ลูก 100พะนะ ของดีของแซ่บ ของนัวพะนะ ไปอู่กับเพื่อนก็ไปถ่ายซ่อมรถด้วยนะ
ถ่ายไปเลยถ่ายทุกอย่าง ลงไปเรื่อยๆไงว่าทำ
<laughs> มัน ไปแซวเขาเล่นไงทำไปทำมาอ้าวเขาทำเขาได้ดีไปแล้ว